ดูหลังแรกครับ โอ้ มีครับมีมี โอ้หลายตัวเลย โอ้ตัวใหญ่เลยครับ สองตัวครับ สองตัวงามเลย สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านครับ เพื่อนๆพี่ๆยูทูบเบอร์ครับ พาทุกท่านมาดักตุ้มปลาไหลครับ วันนี้เอาตุ้มมาทั้งหมด เจ็ดหลังครับ ตุ้ม ยาวสี่หลังตุ้มสั้นตุ้มสั้นสามหลังครับ เหยื่อเราก็ เอ่อ สูตรสูตรเต็มสูตรนะครับวันนี้ มีหอยเชอรี่ไข่ไก่ น้ำปูแล้วก็ไส้เดือนครับ หอยเชอรี่ก็ไม่เยอะครับเหยื่อมีไม่เยอะครับไม่รู้จะใส่พอเปล่า เอาไปดูกันครับ เราจะมาซ้ำหมายเดิมครับที่เขาเคยมาใส่ตอนนั้นนะ จะใส่ไปตรงโน้นตรงโน้นตรงโน้นแล้วก็ทางโน้น ตรงโน้นอีกหลังหนึ่งครับ ครับหลังหนึ่งเราจะเอาตรงนี้ครับ กล้องก็หมุนเองครับโอ้ สลับทิศสลับทาง ใส่เหยื่อกันเลยครับ ครับเรียบร้อยครับ ฝั่งโน้นครับ เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านครับ เพื่อนๆพี่ๆยูทูบเบอร์ครับ พาทุกท่านมายกตุ้มปลาไหลครับ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับมาสายครับอากาศเย็นหนาว ไม้ดอกบัวครับ บัวแดงเต็มเลยดู มีแต่บัวแดงเต็มเลยครับ สวยงามมากครับ บรรยากาศยามเช้าครับ เมื่อวานมาใส่ไว้เจ็ดหลังครับ ใส่ไปนี้ สองสามหลังครับแล้วก็ ฝั่งนู้นอีก อ่ะ ไปดูกันเลยครับ มีแต้มมีตัวเปล่า ดูหลังแรกครับ โอ้ มีครับมีมี โอ้หลายตัวเลย โอ้ตัวใหญ่เลยครับ สองตัวครับ สองตัวงามเลย โอ้นึกว่าจะไม่มีครับ ดูดอกบัวกันครับ สวยงามครับ แดงเต็มเลย ดูครับ บัวทั้งนั้นเลยครับ กลายเป็นทุ่งบัวแดงครับเมื่อก่อนผมมาใส่ตรงนี้ครับ ใส่ไปนี้ เข้าดีครับ ไปต่อครับ กี้ได้มาสองตัวครับ ดูสารนี้ครับ ลกๆนี่ มันเป็นบ่อนะครับเนี่ยบ่อริมริมริมห้วย มีตัวเขาเปล่า เมื่อกี้สระโนนเขามีนะ ตกใจครับงูงู สองตัวมันเดินมาแต่ตัวเล็กลง โอ้ สามกับตัวจิ๋วๆครับ ตัวจิ๋วไปปล่อยครับ โอ้ท้องขาวครับ เอาได้มาสามตัวครับเอ้ยสองตัวครับตัวตัวเล็กไม่นับครับ ไปต่อครับ เดี๋ยวตุ้มสูงครับ ใส่น้ำลึกดู เมื่อกี้ตุ้มสั้นทั้งสองหลังเลย ดูตุ้มสูงมากครับใส่น้ำลึก มีตัวไหม ฝั่งมันชันครับหาที่ใส่ยากมาก โอ้ยตายตัวหนึ่งครับ เป็นอะไรถึงตาย ตัวอะไรเข้าไปถึงตาย ปิง มีปิงเข้าไปตัวหนึ่ง <coughs> ปิ้งเข้าไปตัวหนึ่งปลาไหลตายเลยครับ เดี๋ยวให้ดูครับ สองตัวครับแต่ตายตัวหนึ่ง ปิงใหญ่เข้าไปตัวหนึ่งครับ ไปต่อครับ มาดูหลังนี้ ที่สาธิตใส่ดูเมื่อวาน ตัวเล็กตัวหนึ่งครับ ต่อครับมาดูหลังนี้ครับ เมื่อกี้ได้โอ้ตัวเล็กตัวหนึ่งครับไหลมันหมดแล้ว มาซ้ำไม้เก่าไม่ไม่ work เลยครับ ตรงนี้ครับฟ้าวครับ ต่อครับ ตัวเล็กตัวหนึ่งครับ นี่ครับ เอามาลองดูครับ แต่มีตัวไหม โอ้ยไม่น่ามีหรอกครับ น้ำมันเหลือน้อยแล้ว โอ้ มีเฉยเลยครับ น้ำลงแต่มันมีครับ นี่ครับ ตัวงามเลย หนึ่งตัวครับ โอ้ยแดดออกครับ เขย่าไม่ได้ครับ เดี๋ยวมันโดดออกครับ ครับสรุปผลงานวันนี้ครับ ตุ่มเจ็ดหลังครับ อะไรได้เยอะอยู่ครับแต่มันตัวเล็กครับ ก็ตัวมีตัวใหญ่อยู่ หกเจ็ดตัวครับ ก็ถือว่าผ่านอยู่ครับ ไปซ้ำหมายเก่าหมายดอกบัวแดงครับ เดี๋ยวจะไปเก็บบัวมาแกงกินแล้วครับโอ้โหบัวสุดยอดเลย ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามให้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ